เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ศาลาร่วมใจศรัทธา วัดพระบาทน้ำพุ โดยมีการเสวนาปัญหาเรื่องลิงลพบุรี โดยมีหลวงพ่ออลงกตพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ นายวรวิทย์วงษ์สุวรรณ อดีตวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และผู้อำนวยการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สื่อมวลชน และประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองลพบุรีที่ได้รับผลกระทบจากลิงเข้าร่วมรับฟังการเสวนาและเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาลิงวัดพระบาทน้ำพุและลิงในตัวเมืองลพบุรี ปัญหาของลิงลพบุรีที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั้งที่ผู้อยู่อาศัยและผู้สัญจรไปมา ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเมืองลพบุรี จะโดนลิงที่อาศัยอยู่ตามตึก ปรางสามยอดและสามพระการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน โดยแม่ค้าในตลาด ปล่อยบ้านร้างเปิดขายของกันไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้เป็นมาหลายสิบปีแล้วไม่มีใครสามารถแก้ได้จนต้องมาเดือดร้อนถึงพระสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่มีแนวคิดจัดสร้างบ้านให้กับลิงอยู่ เพราะเป็นสัตว์โลกที่น่าสงสารภายใต้ความคิดของหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่จะสร้างบ้านให้ลิงตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเพื่อให้ลิงได้อยู่เป็นที่เป็นทางเอาลิงที่บาดเจ็บหรือหลงทางนำมารักษาให้อยู่เป็นที่เป็นทางในบ้านพักพิงเนื่องจากลิงในจังหวัดลพบุรีนั้นมีจำนวนมากอดอยากอาหารมีไม่เพียงพอพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจึงมีดำริคิดจัดหารายได้เพื่อซื้ออาหารให้กับลิงโดยการทำไอศครีมวานอนเพื่อมาจำหน่ายให้กับผู้ที่มีจิตใจเมตตาในราคาเป็นกันเองท่านผู้มีจิตเมตตาอุดหนุนไอศครีมวานอนหนึ่งแท่งเท่ากับช่วยชีวิตลิงหนึ่งตัวนะครับ
มีวิธี
เอาอะไรนะเสียสิริชัย
เอ่อวันนี้ได้ทานไอติมนะวานอนของหลวง
อ่า
เราไปกินที่สี่แยกไปแล้วไอติมสี่
พ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
โอ
แยก
้
อ่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับจะ
มาดูไอติมวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
เรียกว่าทำบ้านลิงให้อยู่กับเมืองลพบุรีนะครับจะได้คนและลิงเนี่ยอยู่กันด้วยความเป็นสุข
อ่า ครับ อ๋อแล้วหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เอ่อตอนนี้หลวงพ่อก็น่าจะมี อ่าดำริว่าจะจำหน่ายในช่องทางต่างที่วัดอาจจะเป็นในเมืองอย่าง
เดี๋ยวเมื่อเล่นเหรอ
อ่า
ในเมืองเนี่ย
ใช่
สามารถไปวางได้
นี่
มูลที่
โอ
ชา
ลพบุรี้สำนึกเคราะห์เดี๋ยวกรรมการเขาก็พิจารณาเพราะมันเป็นประโยชน์ของส่วนรวม
น้ำหงแฮมเบอร์
อ่าและหลาย ๆ ที่ผมว่า คนลพบุรีอ่ะยินดีที่จะสนับสนุนโครงการหลวงพ่อ
อ๋อ
เพราะหลายปีมาแล้วมันไม่ได้เป็นรูปธรรมตอนนี้หลวงพ่อทำให้เห็นแล้วว่าสามารถแก้ไขได้ทำได้โดย
อ๋อ
ชาวลพบุรีหรือคนทั่วไปเนี่ยช่วยกัน
ครับแล้วราคาเป็นไงราคาเท่าไหร่
ราคาคือยี่สิบบาทแต่คำว่ายี่สิบบาทนี่
ครับ อ่า
คือเงินทุนจะบริจาคเข้ากองทุนด้วย
อ่า
เพื่อนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาลิงหรือลิงจะได้รับไอติมหนึ่งแท่งฟรีๆ
โอ้ ครับ
ถือว่าทำบุญด้วย
โอ้นี่เขาเรียกโครงการอะไรครับ
โครงการ บ้านลิงนะครับแล้วก็สร้างความสุขระหว่างคนกับลิงให้อยู่ร่วมกันที่จังหวัดลพบุรี
อ๋อ
มันจะเป็น case study ให้ที่อื่นได้ทำด้วย
วันนี้ท่านมาในฐานะอะไรครับ
อ๋อตอนนี้มาในฐานะมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นะครับมา
อ๋อ
ทั้งหมดห้าท่านนะครับ
แล้วครับอืม
หลายท่านก็มีประสบการณ์เพราะมูลนิธิเนี่ยคือชาวตลาดที่อยู่กับลิงตลอดก็จะเห็นพฤติการของลิง
อ๋อ
มายาวนานว่าเป็นยังไงความเดือดร้อนยังไงอะไรเงี้ยคือปัญหารู้หมด แต่ เหลือแต่การแก้ไข
แล้วตัวท่านเองเคยเจอปัญหากับลิงบ้างไหมครับ
ก็มีเยอะเอ่อไม่ว่าจะเป็น ความสกปรก แย่งของอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ ถ้าสรุปเลยอ่ะคือจำนวนมากเกินกว่าที่จะควบคุม
โอ
สมัยก่อนเราสามารถเลี้ยงลิงได้เลยนะ
้ อ่า
แต่พอมาสักสี่สิบห้าสิบหรือเป็นร้อยเนี่ย
อ่า
เราไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาได้ละ
โอ
ฉะนั้นมันก็ต้อง
้
เอาสัดส่วนความเหมาะสมเหมือนคนอ่ะถ้าอยู่กันเยอะก็ไม่มีที่กินที่อยู่ ทำให้เดือดร้อน
ครับ
ตอนนี้เราได้กับทางราชการที่จะมามาดูแลเราด้วย
อ่า
คือเขาเน้นความเข้าใจละกฎหมายเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้แต่ถ้าเรามีความเข้าใจกันเนี่ยเราสามารถเดินด้วยปันได้ระหว่างเอกชนและราชการ
แล้วมีอะไรจะเชิญชวนพี่น้องชาวลพบุรีบ้างไหมครับ
ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับทั้งพี่น้องลพบุรีทั้งที่อื่นด้วยว่าเรามาแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับโดยเอาปัญหาลิงเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นและปัญหาอื่นที่เราจะมีต่อไปเนี่ยเราแก้ได้หมด ถ้าเรามาร่วมใจกันและเข้าใจกันที่จะแก้ปัญหาโดยแท้จริง
โอ้ จากใครครับท่าน
จากศิริชัยอำพรนะครับ <laughs> นามมูลที่ ลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และมูลที่เพื่อลิงลพบุรี
อ๋อ
สโมสรโรตารี่ลพบุรีหอการค้าลพบุรี
โอ้โห
และ <laughs> อีกหลายๆองค์กรที่เราทำงานเป็นรูปจิตอาสาที่เราจะ
ครับ อ๋อ
มีอะไรเราก็ทำเพื่อส่วนรวมนะ
อ๋อดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวเสียงท้องถิ่น ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน